เป็นใครก็ทนไม่ไหวครับ
ค่ะ
ต่อให้เป็นน้องที่คลานตามกันออกมาฮะคือก่อนหน้านี้ไปเจอศพของคุณตาอายุ 75 ปีนอนหงาย เสียชีวิตในลักษณะคือขาเนี่ยพาดอยู่บนรถเข็น อยู่ริมถนนสายโชคชัยเดชอุดมที่บุรีรัมย์นะครับ แล้วมีรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำอยู่ใกล้กับศพ คล้ายกับเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนฮะ จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยพบว่าบริเวณหัวถูกของแข็งทุบตีเป็นแผลฉกรรจ์จนกะโหลกเปิด แต่พอตำรวจไปไล่เช็ควงจรปิด กล้องที่ติดอยู่ตามถนนเนี่ยไปเจอหลักฐานชัดเจนเอาดูครับ ลูกชายคนเล็กผู้ตายเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ภาพนี้ นำร่างของพ่อใส่รถเข็นแล้วลากไปด้วยตามถนน
เฮ้ย เฮ้ย
รถเข็นคันนี้ครับ จากนั้นเจ้าตัวก็เดินย้อนกลับมา เพียงคนเดียวไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์หรือรถเข็นมาด้วยแต่อย่างใดนี่ภาพอีกมุมตอนเดินกลับมาฮะ
อา
เห็นอย่างนี้ลูกชายคนเล็กก็เลย ยอมรับสารภาพเรียกว่าจำนนต่อหลักฐานได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
ว่าเป็นคนลงมือฆ่าพ่อตัวเองอ้างว่า3 ทุ่มคืนก่อน พ่อเมาเหล้าเข้ามาหาเขาและทะเลาะกัน
อืม
ด้วยความรำคาญพ่อชอบดุชอบด่าที่เขาไม่มีงานทำ
อืม อืม
เลยใช้มีดซึ่งอยู่ใกล้มือแทงไปที่คอจิ้มไป 4-5 ครั้ง
อ
แล้วฟันืซ้ำเข้าที่หัวของพ่อฮะจนพ่อแน่นิ่งถึงแก่ความตายนำร่างพ่อขึ้นรถเข็นพ่วงท้ายมอเตอร์ไซคันเมื่อกี้เนี้ย
ม อืม
เอาไปทิ้งไว้ที่ข้างทางแล้วเดินกลับบ้าน
อืม
แล้วอำพรางศพครับให้ดูเหมือนกับว่าเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนที่ผมบอกตอนแรกว่ามีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ใกล้ๆกับศพอะไรแบบนั้นนะฮะ
อืม อืม